คุณเจ้านะครับได้โปรดพิจารณานะครับพร้อมกันนะครับเป็นชุดละสองรูปครับ ต้องขอนำเรียนท่านนะครับในชุดแรกนะครับในชุดแรกในการทอดไตรบังสุกุลนะครับจำนวนสองไตรในวันนี้ ในไตรแรกครับขออนุญาตเรียนเชิญพ่อครูสมเกียรติโสมาเกตนะครับข้าราชการบำนาญอดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนเมยวดีพิทยาคม เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และเรียนเชิญพ่อครูหนูไก่อสุรพงศ์นะครับข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนมุ่งเลิศนะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ในโอกาสนี้ขอกล่าวนิมนต์พระครูโชติศิราภรณ์เจ้าคณะอำเภออาจสามารถธรรมยุทธ พระครูอรุณสิริวัฒน์รักษาการเจ้าคณะอำเภอหนองพอกได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกล่าวนิมนต์ทั้งสองรูปครับ
ครับท่านสาธุชนที่เคารพครับอันความดีมีสัตว์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่ตายดับไม่เรือนหาย จะสถิตติดแน่นไม่มาลายนะครับคนทั้งหลายจะสรรเสริญและเยินยอนะครับในนามคณะศิษยานุศิษย์ในวันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณครับท่านสงฆ์ที่เมตตาพิจารณาไตรบังสุกุล และขอกราบขอบคุณท่านพ่อครูสมเกียรติและพ่อครูหนูไกรอสุรพงษ์ไว้ในโอกาสนี้นะครับ และไตรบังสุกุลในชุดที่2ครับในการนี้เรียนเชิญคุณพ่อชนสิริอัมประเสริฐนะครับผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดขุมขิมเทรดดิ้งอิมพอร์ตเอ็กซ์พอร์ตนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ไตรบังสุกุลนะครับในไตรที่2ชุดที่2ครับเรียนเชิญคุณแม่ธงปากนามตะคุนะครับประธานสภาเทศบาลตำบลเมยวดี ได้กรุณาทอดไตรบังสุกุลนะครับในไตรที่2ชุดที่2ครับ
ในโอกาสนี้ขอกล่าวนิมนต์พระคุณท่านพระครูวิกรมธรรมทัตเจ้าคณะอำเภอจตุรพักตรพิมานธรรมยุทธ พระครูโพธิชัยคุณเจ้าคณะอำเภอโพชัยธรรมยุทธได้เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ทั้งสองรูปครับ
โอ้ เสียง แขกผู้เกียรติท่านสาธุชนที่เคารพครับ ร่างกายนี้ที่แท้คือบ้านเช่านะครับ เพียงชั่วคราวได้พำนักพักอาศัย ถึงเวลาพึงต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา แม้นหมอดีชื่อเสียงดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงต้องจำพรากจากหา ทุกอย่างเอาไว้ในโลกานะครับ สิ่งนำพาติดตัวคือชั่วดีครับ ในนามคณะศิษยานุศิษย์ในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ พระคุณเจ้าทั้งสองรูปเป็นอย่างสูงนะครับ และก็ขอบคุณท่านคุณชนสิริ และก็คุณแม่ตรงปากนามตะกุเป็นอย่างสูงไว้ ณ โอกาสนี้ครับ ไตรบังสุกุลในชุดที่ 3 นะครับ ในวันนี้ในไตรแรกครับ เรียนเชิญคุณจิราพร ว่องไวนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีแสงธรรม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ขอเรียนเชิญท่าน ผอ. ครับ และไตรบังสุกุลนะครับ ในไตรที่ 2 ชุดที่ 3 ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองราตรี โพสุวรรณนะครับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเมยวดีพิทยาคมนะครับ ได้กรุณาทอดไตรบังสุกุลในชุดที่ 3 ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านพระครูกิติคุณารักษ์ เจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญ ธรรมยุต พระครูมงคลวชิรคุณ เจ้าคณะอำเภอเกษตรวิสัย ธรรมยุต ได้โปรดเมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลทั้งสองรูป ขอกราบนิมนต์ครับ
ครับ ท่านผู้มีเกียรติสาธุชนที่เคารพครับ ความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้นนะครับ อันความตายไม่สำคัญตายที่ไหน อันความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไรนะครับ อันความตายเท่านั้นไซร้นิรันดรนะครับ ในนามญาณวิสิทธิ์ในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ พระคุณเจ้าทั้งสองรูปนะครับ ด้วยความเคารพอย่างสูง และขอบคุณนะครับ ท่าน ผอ. จิรพร พร้อมด้วยท่านรองรัตนะครับ เป็นอย่างสูงไว้ ณ โอกาสนี้ และไตรบังสุกุลในชุดที่ 4 ครับ ในไตรแรกนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ผอ. วีรยูน คำอุดมนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสองห้อง ขออนุญาตเรียนเชิญครับ และขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่าน ผอ. ประเสริฐ บำรุงรสนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองเมยวดีนะครับ ได้กรุณาทอดไตรบังสุกุลในชุดที่ 4 ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณท่าน พระครูชุมพรศีลโสภิต เจ้าคณะอำเภอเมยวดี ธรรมยุต พระครูวัฒนธรรมาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอพนมไพร ธรรมยุต ได้โปรดเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลทั้งสองรูป ขอกราบนิมนต์ครับ
ท่าน ผอ. ไม่อยู่ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านพันตำรวจโทคำปน ราชสีมานะครับ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมยวดี ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ท่านพันตำรวจโทคำปนนะครับ ราชสีเมืองนะครับ รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมยวดี ครับท่านผู้มีเกียรติสาธุชนที่เคารพครับ อันความตายไม่แบ่งเรื่องในเรื่องเพศนะครับ อันความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา อันความตายไม่จำกัดเรื่องวันและเวลา อันความตายไม่นำพาเรื่องของวัยนะครับ ในนามศิษยานุศิษย์ในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านพระเดชพระคุณท่านทั้งสองรูปไว้ณโอกาสนี้ และขอกราบขอบคุณนะครับ ท่านรองผู้กำกับและก็ท่าน ผอ. นะครับ เป็นอย่างสูงไป ณ ที่นี้นะครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ในการทอดไตรบังสุกุลนะครับ ในชุดที่ 5 จำนวน 2 ไตรในวันนี้ ในไตรแรกนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกถอ เหล่าทองนะครับ นายกเทศมนตรีตำบลบุงเลิศนะครับ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกพิพิธ เวียงอินทร์นะครับ นายกเทศมนตรีตำบลเมยวดีนะครับ ได้กรุณาทอดไตรบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านพระครูวิจิตรธรรมาภรณ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จธรรมยุต รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตจังหวัดร้อยเอ็ด พระครูศีลธรรมปาลคุณ เจ้าคณะอำเภอโพนทอง ทั้งสองรูปได้เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลโดยลำดับ ขอกราบนิมนต์ทั้งสองรูปครับ
ครับท่านผู้มีเกียรติสาธุชนทุกท่านครับ สรรพสิ่งทั้งมวลนะครับ ล้วนไม่เที่ยง เกิดมาเพียงสลายมลายสูญ ใครหลงลืมพันผูกทุกข์เพิ่มพูน เพราะต้องหมุนไปตามกาลวันและเวลา มีหัวเราะมีร้องไห้นะครับ มีหน่ายแหนง ต้องต่อสู้ จนสุดแรงมาถึงแหล่งสุดท้ายตายทุกคน ในนามคณะศิษยานุศิษย์ในวันนี้นะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านทั้งสองรูปไว้ณโอกาสนี้ และขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีทั้งสองท่านไว้ณโอกาสนี้ครับ และไตรบังสุกุลนะครับในชุดที่6นะครับในไตรแรก ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมพรมกรัตน์นะครับผู้อำนวยการสาธารณสุขอำเภอหนองพอก และท่านนายแพทย์พิเชษฐ์พันธุมานะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมยวดี ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับ
ครับในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านพระครูทิพยธรรมาภรณ์เจ้าคณะอำเภอหนองพอกธรรมยุทธ พระครูสุขุมธรรมวัฒน์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองพอก ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระครูพิบูลสังขานุกิจ เป็นองค์แทนขอกราบนิมนต์ทั้งสองรูปครับ
และขออนุญาตเรียนเชิญนะครับโดยท่านผู้อำนวยการติดภารกิจนะครับก็เรียนเชิญท่าน คุณหมอนะครับประภาพรคำอุดมนะครับได้ทำหน้าที่แทนในวันนี้ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เปลี่ยนฐานหน่อยเด้อเปลี่ยนฐานหน่อยไปเปลี่ยนฐานสัญญาณมันขาดอยู่เลย
ครับ
ตัวรับสัญญาณก็อยู่ข้างหลังใกล้ๆ
ไปแล้วไม่ตั้งไม่ดีสัญญาณมันไม่ดี รัดครับ
ถ่านเนี่ยถ่านก็ให้ลงไปแล้วข้างล่างอะเปลี่ยนหน่อยเด้อ
น้ำบุญครับ อดีตรองนายกแล้วแต่ไม่เอาแล้ว ผู้มีเกียรติ สาธุชนที่เคารพทุกท่านครับท่านย้ายบ้านขนทรัพย์สินไปได้ครบนะครับแต่ย้ายภพทรัพย์สินก็บินหาย มีแต่บุญและบาปนะครับทาบติดกายยังไม่สายนะครับหาบุญธรรมมาค้ำใจครับในนามคณะศิษยานุศิษย์ในวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านทั้งสองรูปนะครับไว้ณโอกาสนี้และกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านสมพรพร้อมด้วยตัวแทนท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมยวดีเป็นอย่างสูงนะครับไว้ณโอกาสนี้ การทอดไตรบังสุกุลนะครับ ในไตรต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นไตรที่ 7 นะครับ ชุดที่ 7 เป็นไตรที่ 7 นะครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านปลัดบัณฑิตศรีวัฒนานนท์นะครับ ตัวแทนท่านนายอำเภอเมยวดีนะครับ ปลัดอำเภอเมยวดีนะครับ ตัวแทนท่านนายอำเภอเมยวดี ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
รูปเดียวครับ
ครับ ในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระคุณท่าน